ไปถึงแล้ว ก็ กราบสวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็มารับของจากท่ารถสามดาวอีกแล้วเข้ามาในเมืองนะคะ ซีรีส์ของน้องแป้งวันนี้เปิดคลิปด้วยยามเย็นบ่ายสามโมงครึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องแป้งจะพาท่านผู้ชมไปซื้อปิ้งย่างไม้ละห้าสิบจาร์ดเอ่อหนึ่งบาทของประเทศประเทศไทยนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวแม่ค้าคือน่ารักมาก แต่ว่าน้องแป้งไม่อยากจะลงไปเลยอะเพราะว่าแม่แม่ค้าชอบแถมตลอดเลยอะคือแบบเกรงใจมาก นะคะ ก็แม่ค้าเป็น เอฟ ซี อยู่นะคะ โอเค แป๊บนึง เดี๋ยวกลับบนรถ ถ้ารถสามดาวก็ยังวิ่งปกตินะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ปะนี่ เดี๋ยวพาไปเลย ก็ท่ารถสามเหลานะคะ จะตั้งอยู่ที่เตซายนะคะ เตซาย แต่ว่าน้องแป้งจะไปหนองคำนะคะ เผื่อใครบางคนอยากจะรู้ว่าเอ่อสามเหลาเนี่ยตั้งอยู่หมู่บ้านอะไร เออแบบเขตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือ เออเขตอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเขตสามเอ้ยไม่ใช่ เขตสามเขตสาม อ่า ก็ดูทางหน้านี้น้องแป้งจะแยกไปขวามือก็หนองคำเลย รู้สึกว่าหนองคำเนี่ยมีดอกบัวนะคะ สวยมากนะคะ นี่ ตืดตืดตืด แบบบนรถจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวไปทักทายแม่ค้า เดี๋ยวจะแอบถ่ายนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเขิน จะรีบวิ่งลงแล้ววิ่งขึ้นเลย แม่ค้าไม้ปิ้งย่างนะคะ ขายดีอันดับหนึ่งของเชียงตุงเลยอะ แล้วก็อยากกินทุเรียนด้วยนะคะ วันนี้ดูเส้นทางเมืองเชียงตุงก็ เอ่อเทคอนกรีต เอ้ยไม่ใช่สิที่เทปูนซีเมนต์อุ้ยรถนี้วิ่งยังไงเนี่ยดู เปิดไฟเลี้ยวแต่ไม่เลี้ยวเลยอะ เปิดไฟเลี้ยวแต่ไม่เลี้ยว ขอแซงก็แล้วกัน บีบแกละ อือหือ ก็เราจะวิ่งมา เจอสี่แยกไฟแดงนะคะ ดูบรรยากาศเนาะจากบ้านน้องแป้งมาท่ารถแล้วก็มา ซื้อปิ้งย่างนะครับ เวลาอยากกินปิ้งย่างก็ต้องเข้าเมือง เพราะว่าแถวบ้านก็มีอยู่นะคะ แล้วแต่ชอบเออ ว่ารสชาติอะไรอย่างเงี้ย ไฟแดงมีด้วยนะคะ จอดจอดจอดไฟแดงจ้า เนี่ย ดอกบัวสวยงามเลย เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย ดอกบัวหนองหนองคำก็คือแบบมาติดเหล็กสเตนเลสด้วยอ่ะ ดอกบัวบานสวยงามเลยไม่เขียวแล้วจ้ะวิ่ง ร้านแม่ค้าก็จะตั้งอยู่ซ้ายมือนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมรีวิวค่ะ เอารีวิวเส้นทางค่ะ ไม่ไกลเลย เนี่ย เดี๋ยวแอบถ่ายข้างๆนี่เลยนะคะ <laughs> จะวิ่งไปซื้อ ตามมาซื้อได้นะคะแม่ค้าใจดีมากนะคะน้องแป้งจะจอดขวามือนะคะแล้วก็เนี่ย เออนุ่นนุ่นนุ่นแม่ค้าอยู่ซ้ายมือนะคะ ไปซื้อมาหนึ่งร้อยบาทห้าสิบจานไม่ใช่ห้าพันจาน ได้แล้วค่ะแม่ค้านี่แอบส่องแม่ค้าเปิดกระจกดูไหม แล้วก็ซุมมาเลย จัดก่อนจะจะสตาร์ทก่อน ให้เขาบายบาย อะไร แอบถ่ายนะคะแอบถ่าย ถ่ายนะคะก็เดี๋ยวน้องแป้งจะไป ไปแล้วที่เส้นทาง แอบถ่ายแอบถ่ายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขินไงความจริงไหมคะไม่ไม่ไม่ได้เขินหรอกแต่น้องแป้งนี่แหละเขิน โอเคเดี๋ยวไปเลยกลับบ้าน เอ่อคือเดี๋ยวนะคะน้องแป้งนะคะวันนี้รู้สึกว่าอยากจะ เอ่อรีวิวเส้นทางสถานที่โคกหนองนาของน้องแป้งด้วยนะคะก็เดี๋ยวน้องแป้งจะไปปักหมุดดูนะคะว่าจากบ้านน้องแป้งแล้วก็เออในเวียงเนี่ยห่างกันระยะกี่กิโลเมตรนะคะแล้วก็ไกลไหมเส้นทางไปยากลำบากไหมจากเออในเมืองเข้าไปในเอ่อเข้าไปโคกหนองนาเนาะก็เดี๋ยว คือถามว่าเสร็จหรือยังก็ยังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าอยากจะรีวิวให้ได้เห็นกันไงว่าคือแบบ เออน้องแป้งก็ตื่นเต้นด้วยอะเนาะก็เดี๋ยวไปตั้งหลักตรงที่เออวัดพระเจ้าหลวงเลยนะคะเอ้ยรถนี้เจ้า เออเป็นอย่างคือเจ้าบ่เหลียวเนาะ โอ้ จอดโอ้ผู้หญิงขับเอ้ยน้องแป้งก็เป็นผู้หญิงเลยแต่ว่า เดี๋ยวไปไปตั้งหลักอ่าวัดพระเจ้าหลวงก่อนได้ได้ปิ้งย่างไม้ละห้าสิบละ แม่ค้าน่ารักนะคะลูกสาวก็น่ารักเลย เออไปกินอะไรกินชานมนี่ไหมกินนะ น้องแป้งชอบมากินเอ่อชานมตรงเนี้ยมันอร่อยนะคะ กินกาแฟอย่างเงี้ย จอดตรงนี้ได้แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีเซเว่นมินิมาร์ทเล็กๆนะคะคือแบบมันเป็นอาหารของเอ่ออาหารไม่ใช่ขนมของประเทศไทยอ่ะ เออแต่ว่าตอนนี้เราไปอันนี้ก่อนไหม ไปไปซื้อกินปะ เอ่อ ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็มาตั้งหลักอยู่ที่เอ่อ อะไรนะคะหอนาฬิกานะคะคือแบบตอนนี้เนี่ยกำลังจะปักหมุดนะคะแล้วก็คือยังไงอะ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัดหน้าจอแป๊บหนึ่งก่อน เริ่มเลยนะคะเดี๋ยวอัดหน้าจอ จี พี เอส ให้นะคะ เอ่อกำลังจะอัดหน้าจอ จี พี เอส ให้แล้วก็ปักหมุดนะคะว่า คือแบบตอนนี้เนี่ยน้องแป้งอยู่ที่เอ่อกัดกัดหลวงนะคะก็ เดี๋ยวนี้ เฮ้ยกินราคาอะไรอะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแคปหน้าจอให้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบเขาแบบสร้างห้างแล้วใช่ไหม ก็เคยไปถ่ายแล้วแหละเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องแป้งจะ ตั้งหลักปักหลักไปถึงที่โคกหนองนาของน้องแป้งเนี่ยเนี่ยบ้านน้องแป้งเชียงตุงนะคะที่น้องแป้งปักหมุดไว้ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มเลย วิ เท่าไหร่เนี่ยวิ
ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
เท่าไหร่เนี่ย เออแป๊บหนึ่งเอ้า น้องแป้งอัดหน้าจอมันเลยไม่ทำให้วะเนี่ยขอเส้นทาง สิบนาทีนะคะสิบนาที สี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะก็เดี๋ยวน้องแป้งจะตามเส้นทางนี้ไปเลยเพราะว่า เออเผื่อหลายคนไงอยากจะมาเที่ยวโคกหนองนาน้องแป้งแต่ว่าตอนนี้แค่มารีวิวเส้นทางนะคะก็จะไปเจอเอ่ออะไรนะคะ เอ่อโรงพยาบาลเอ่อใหญ่ที่สุดในเชียงตุงนั่นเองเนาะก็เราจะแยกทางตรงนั้นนะคะแล้วก็มันจะมีปั๊มน้ำมันนะคะโอเคเราพูดยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศไปเลยนะคะก็เรามาอยู่จุดนี้เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้นะคะ เส้นทางกลับบ้านน้องแป้งนั่นเองตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยว แป๊บนึง ก็เราจะไปเจอเอ่อโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะแล้วก็มันจะมีปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ อ่าประมาณสิบสองนาทีเอ้า เมื่อกี้มันบอกว่า สี่จุดห้า ตอนนี้ ห้าจุดสอง กิโล งงแล้วไป แค่เนี้ยเราจะเลี้ยวขวานะคะ ก็ในเมืองก็คึกคักอยู่ นี่ค่ะ เลี้ยวขวานะคะ ตรงเลย ตรงยาวเลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องแวะจุดไหนนะคะ ยาวเลย ทางผ่านบ้านน้องแป้งก็มี เค บี แซด Bank นะคะ ธนาคารเนาะ ก็ ออกประตูเชียงรานไปค่ะ อ่างั้นก็ยาวเลยนะคะ คือตอนนี้นะคะเราก็ ขับยะ
เมตรเลี้ยวขวา
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา <laughs> จี พี เอส เตือน อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวานะคะ ก็ก็คือแบบ เรายาวมาถึงยันปั๊มน้ำมันนะคะ เนี่ยปั๊มน้ำมันลาบเบี้ยววุ่นนะคะ เนี่ยก็จะมีปั๊มน้ำมันน้ำมันตรง
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะคะ ช้าๆนะคะ น่าจะเห็นว่าเออเราจะถ่ายขับช้าๆนะคะ เนี่ยมันจะมีตรงแยกตรงนี้นะคะอ่าจำไว้นะคะตรงนี้เนี่ยอย่าเลยนะคะ อย่าเลย อย่าเลยนะคะเลี้ยวขวา จากในเมือง
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตรนะคะ จี พี เอส เตือนละ อ่าก็ในเมืองจากที่โคกหนองนาก็ สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองเนาะก็ไม่ไกลเลย มาชนบทแล้วด้วย ก็พอเลี้ยวขวาใช่ปะเราก็ตรงยาวเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายยาวๆเลยไม่ต้องเลยนะคะ เดี๋ยวงงเส้นทางนะครับ แบบรู้สึกว่ารถจะแบบคล่องแคล่งคล่องแคล่งมากเลย เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ก่อนรถก็ขับมายาวมากขับมานานมากเลยรถก็ไม่ได้ไม่ได้เช็คเลยเนี่ย มีหลายคนเตือนน้องแป้งเออเวลาจะเดินทางนู่นนี่นั่นเออแบบให้เช็คหน่อยเพราะว่าน้องแป้งไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เนาะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ย คือเส้นทางนะคะ ก็มีแค่เส้นเดียวนี่แหละ นะคะ ก็ขับยาวไปเลย คือมันจะอยู่หลังโรงพยาบาลรัฐบาลเลยนะคะ เนี่ย มันมีเส้นทางแบบ โค้งมากเลย มันเป็นคนละที่กับพื้นที่เอ่อที่หนองนวลเลยนะคะ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
สามร้อยเมตรเลี้ยวขวานะคะ อย่าตรงนะคะ เส้นเส้นใต้นะคะไม่ใช่เส้นเหนือนะคะ โอ้รถรถรถตุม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  เนี่ยมันจะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นสำนักงานเอ่อโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะคะช้าๆนะคะช้าๆฮะเลี้ยวซ้ายเลยเหรอ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ให้ตรงเลยสิจ้า แต่ว่าเลี้ยวซ้ายก็ได้ตรงไปก็ได้นะคะ คือ จี พี เอส อะบอกถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนเลย พอเรามาเจอจุดนี้ใช่ไหม
เลี้ยวซ้าย
คือเลี้ยวซ้ายก็ได้นะคะ เลี้ยวขวาก็ได้นะคะ เลี้ยวซ้ายเนี่ยเข้าไปหมู่บ้านนะคะ ที่บ้านคุณยาย คุณแม่ของแม่น้องแป้งนั่นเองเนาะ เอาเอาง่ายๆเลยก็บ้านอนัทเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่เลี้ยวนะคะ แต่เราจะตรงไปเลยนะคะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ตรง อ่าเลี้ยวซ้ายก็ได้นะคะ คือแบบมันมันบอกให้เราเลี้ยวก็
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
อีกแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวา แต่เราก็ยังจะไม่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
เรายังไม่เลี้ยวจ้าจี
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
พี เอส ใจเย็นใจเย็นพี่ F อ๋อ พี เอฟ ซี พี่ จี พี เอส
ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ชิดซ้ายตรงทางแยก จากนั้น เลี้ยวขวา
ให้เลี้ยวขวาทำไมคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เนี่ยมันจะมีทางตรงรถเนี่ยเล็กๆนะคะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ฮะ พี เอฟ เอ่อ พี เอฟ ซี เนี่ย ตรงนี้นะคะ เล็กๆตรงเนี้ย อ่าก็อันนี้เป็นเส้นทางใหม่ที่เขาแบบอันนี้เนาะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาอีกนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอีกแล้ว
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อ่าอีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาคือใช่เลยถูกต้องละ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะคะก็
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ได้ จ้า ขอบใจจ้า เนี่ยเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ ก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับ ถึงแล้วโคกหนองนาเส้นทางก็ซอกแซกนิดหนึ่งนะครับ ถึงแล้วหรือยังบอกหน่อยสิ จี พี เอส โอ้คุกคักมาลุกคุกลุกคุกกักมากเลยนะคะ ถึงแล้วจ้าแต่ว่าน้องแป้งจะขอจอดรถที่นี่นะคะเพราะว่ารถน้องแป้งเตี้ยมากเลย เดี๋ยวก็เดินลงไปเอานะคะ ตึ๊ดเขาจอดที่นี่นะคะมันเป็นสนามตะกร้อของเขาเนาะ ถึงแล้วนะครับก็คือแบบเราจะมาตรงนี้เลยมาบอกก่อนเลยนะคะ เนี่ยมันจะมีบ้านตรงนี้แล้ว
มุ่งหน้าทางใต้แล้วกลับรถ
เอากลับรถทำไมถึงแล้ว เออปิดละ คืออ่าจะบอกก่อนเลยว่าที่เราเอาท่อน้ำมาใช่ไหมคะอ่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นถนนตรงไปเลยนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ทำไง เนี่ยตรงมาอย่างนี้เลยมันจะเป็นถนนนะอันนี้จะเป็นถนนนะคะ ดูรถขับมาติดหลุมวันนั้นดิ อันเนี้ยค่ะมันนี่พอเราลงมาใช่ไหมคะ เราสามารถเอารถของเราวิ่งมาได้เลยนะ นี่ โอ้โหถนน อันนี้ก็จะเป็น ถนนเข้าโคกหนองนาโมเดลบ้านน้องแป้งเชียงตุงนั่นเองนะคะคือแบบอันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเนาะแล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็คลองน้ำ แต่ว่าตอนนี้รถยังวิ่งไม่ได้หรอกเพราะว่าดินยังไม่แน่นแล้วก็อย่างที่น้องแป้งบอกนั่นแหละนะคะ อี พี ที่แล้วว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เออ ขอปิดก่อนนะคะ ก็คือยังไงอะเออเราขอทำไปทีละขั้นตอนค่อยๆทำไปนะคะคือแบบไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่ามันคือเราทำนี้ก็คือแบบมันใช้งบประมาณเยอะพอสมควรเลยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งจะมาตอบคำถามคำถามถามหนึ่งนะคะที่หลายคนอยากจะทราบมากๆเลยเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เลยนะคะ อุ๊ย เนี่ยพอเรา รถวิ่งมาใช่ปะอุ้ย ดินมันยังไม่เสมออะเดินยังลกแซกๆอยู่เลย ว้าวลมเย็นสบายมาก คือแบบยังไงอะรู้สึก บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะคือวันนี้เนี่ยมาถ่ายในช่วงยามเย็นใช่ปะสี่โมงเย็นแล้วเนาะก็ทำให้แบบเออได้เห็นวิวสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตรงหนองดูดีกว่านะคะคือ อี พี ที่แล้วเนี่ยคุณพ่อก็ได้มาปลูกต้นกล้วยปลูกต้นอะไรหลายๆอย่างแล้วนะคะก็ เราต้องเริ่มปลูกไว้แล้วอะคือฝนก็ตกแล้วฝนก็ตกแล้วด้วยเนาะอุ๊ยใส่แว่นก่อน คือแบบถ้าดินมันแน่นลงแล้วหรือว่ายังไงเนี่ยเราก็จะเออเราก็จะให้รถเขาเนี่ยมาทำให้มันเสมอเขาเรียกว่ารถอะไรนะ รถเกลี่ยดินปะ คือแบบตอนเนี้ยตอนตอนที่เราทำเนี่ยมันคือแบบดินมันแฉะแล้วก็ฝนตกใช่ไหมเออมันก็เลยทำให้ดินเนี่ยมันเหนียวมากเลยนะคะ เออนาของเรามันยังอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ยังไม่เหมาะใส่รองเท้าเออส้นสูงมานี่คือแบบแหลมเลยแหละ สบายมาก โอ้ยรองเท้ารองเท้า เอฟ ซี ขาดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยใส่รองเท้าสวยมาด้วยนะ เฮ้ยเหมือนฝนจะตก อุ้ยรองเท้าแบบ แหลมเลย อ้าวคุณพ่ออันนี้เราด้วยดู โอเคตอนนี้นะคะน้องแป้งก็มาอยู่ตรงหัวมุมที่ จากพื้นที่ของนาน้องแป้งแล้วนะคะมีหลายคนอยากจะทราบมากว่านาน้องแป้งเนี่ยพื้นที่กว้างเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่และมันแบบมีกี่ กี่ไร่กี่เอเคอร์อะไรประมาณเนี้ยเนาะก็มาดูจากมุมนี้นะคะสังเกตจากต้นอันนี้เลยนะคะต้นต้นที่มันเอ่อต้นไม้ไผ่ฟูๆตรงนี้แหละ จากมุมนี้เนี่ย หันมองไปถึงที่บ้านสีน้ำเงินจากนู่นนะคะ ยาวลงไปยันนู่นเลยค่ะ คือตอนแรกเนี่ยน้องแป้งในใจนะคะคือคิดว่าอยากจะทำเอ่อหนองที่มันตรงนั้นอ่ะมันจะมีแบบตารับน้ำพอที่จะรับน้ำได้อยู่ตรงนั้น เอ่อได้อยู่นะคะก็เลยอยากจะคิดว่าขุดตรงนั้นนะคะโอเคก็ ทำไมตอนนี้น้องแป้งไม่ลงมือทำล่ะ ขอมาบอกตอนตอนนี้เลยนะคะคือแล้วก็ อ่า มีหลายคนเนาะก็อยากจะทราบว่าเวลาที่เชียงตุงเนี่ยเอ่อ เราเช่ารถแมคโครของเขามาขุดเนี่ยต่อชั่วโมงละเท่าไหร่นะคะก็คือคลิปนี้มีคำถามเนาะเอ่อมีคำตอบเลยนะคะก็ชั่วโมงละ เก้าหมื่น จาร์ดนะคะเท่ากับน้ำเงินประมาณ สองพัน บาทไทยนะคะ อ่าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต่อ สองพัน บาทนะคะคุณเอาได้นะคะก็คือแบบเราขุดไปประมาณ อ่าพร้อมเส้นทางพร้อมคลองน้ำพร้อมสระน้ำสระเก็บน้ำของเราเนี่ยเออใช้เวลาอยู่ประมาณ สามต่อสี่วันนะคะเออยี่สิบกว่า ชั่วโมงอยู่นะคะแต่ว่าไม่แน่ใจต้องไปถามคุณพ่ออีกทีหนึ่งนะคะก็แล้วก็คือแบบ เอ่อใช้งบสูงมากๆเลยนะคะคือแล้วก็เราพอเท่าไหร่เราไหวเท่าไหร่ค่อยๆทำไปนะคะอย่ารีบร้อนแล้วทำทีเดียวเนาะก็คือเดี๋ยว <laughs> จะร้อนถึงสมอง <laughs> นะคะก็คือเอ่อตอนนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยเราได้ทั้งหนองแล้วก็คลองน้ำแล้วก็เส้นทางเข้ามาเท่านั้นเองนะคะตราบใดที่ท่านผู้ชมนะคะยังเป็นกำลังใจน้องแป้งอยู่ก็อาจจะมีหนองอีกลูกหนึ่งนะคะเพราะว่าในใจของน้องแป้งนะคะหนองจุดข้างบนเนี่ยอยากจะทำเป็นสองถึงสามชั้นอะไรที่แบบมันสวยๆแบบเหมือนเอ่อน้องแป้งเห็นในรูปแบบที่เขาแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ่อถามว่าตรงนั้นทำไมแค่ทำแค่ชั้นเดียวและไม่มีสองชั้นไม่มีแบบเออเวลาน้ำลดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยสามารถลงไปได้อย่างเงี้ยเนาะก็คือแบบจุดตรงนั้นอะพื้นที่มันไม่เสมอกันนะคะเราเอ่อไม่สามารถที่จะทำเป็นมัน เอ่อความจริงทำได้นะคะ แต่ด้วยที่เอ่อเราชอบแบบไหนเราแบบไม่ต้องทำลึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตรงนั้นอ่ะมันเป็นตารับน้ำมันเป็นเคยเป็นเอ่อจุดเก็บน้ำมาก่อนอยู่แล้วเนาะก็เราแค่มาปรับปรุงแล้วก็ให้ทำเป็นความสะอาดอะไรเออมันก็รับน้ำแล้วเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจยาวๆไปนะคะคือจะมายังไงนะคะซีรีส์นี้คือแบบเอ่อ ยาวเลยนะคะโคกหนองนาโมเดลบ้านน้องแป้งเชียงตุงเนาะก็จากตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวบอกพื้นที่อีกต่อก่อนเลยนะคะ พูดงงไหมคะเนี่ยขออภัยด้วยนะตื่นเต้นนะตื่นเต้นก็จากตรงนี้เนี่ยไปถึงที่เสา เสาตั้งควายตรงนู้นแล้วก็ เอ่อรอบๆไปถึงยันนู่นเลยนะคะกี่เอเคอร์หรือว่ากี่ไร่ก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วจะมาตอบอีกนะคะแต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อให้ดูบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะก็จากจากพื้นที่นาของน้องแป้งแล้วเนี่ย เอ่อเราสามารถมองเห็น เส้นทางที่เขาตัดใหม่ด้วยเนาะก็เป็นเป็นทางลัดอะสามารถรถใหญ่วิ่งหรือว่าอะไรแบบเนี้ย เวลาปลูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันจะสวยมากเลยเนาะ ก็เดี๋ยวยังไง ตอนนี้ก็จะขอไปพักผ่อนตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปเช็ครถกันค่ะเพราะว่ารถน้องแป้งก็ขับมา เออนานพอสมควรละหลายกิโลมากๆแล้วนะคะอาจจะเป็นหมื่นก็เป็นไปได้แล้วเนาะก็เดี๋ยวจะเข้าศูนย์รถเลยนะคะเดี๋ยวพาไปเลยนะครับโอเคไปค่ะ มีความสุขจังเลย เอ่อถ้าคลิปนี้เนี่ยใครทายถูกว่านาน้องแป้งมีกี่ไร่เนี่ยเออมีอะไรที่ตอบแทนดีไหมเนาะ โอเคคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ คือทำไมทำไมน้องแป้งต้องมาดัดแปลงเป็นโคกหนองนาเท่าที่เอ่อเราทำนาพื้นที่แปลงตรงนี้มาเนี่ยเราไม่สามารถปลูกข้าวได้เลยนะคะคือข้างบนเนี่ยมันไม่ได้น้ำนะคะเอ่อทำให้ไม่ได้น้ำเราก็เลยคิดว่าเราทำเป็นสถานที่เอ่อแบบ เป็นโคกหนองนาโมเดลไปเลยไหมเนาะเพราะว่าเราทิ้งไว้หลายปีมากๆแล้วไม่ได้เข้าเลยอะเราจะเช่าให้คนอื่นคนอื่นก็ทำไม่ได้เหมือนกันมันจะลำบากไปอีกนะเราก็เลยตัดสินใจดัดแปลงเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เพียงเท่านี้แหละนะคะ อาจจะทำเส้นทางขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาเจอโคกหนองตรงนี้อีกอันหนึ่งก็เป็นไปได้นะ ไปละ ก็ก็คือตอนนี้นะคะน้องแป้งก็เดินมาถึงเอ่ออ่างเก็บน้ำ เขาเรียกว่าอะไรเขื่อนเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำ <laughs> หรือว่าสระหัวใจนะคะมาดูมุมนี้แล้วมันจะเป็นหัวใจมากเลยนะ เนี่ยดู แล้วก็ไม่แน่ใจเห็นภาพชัดไหมเออคือแบบอยากได้โดรนบินมากเลย <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ใช้สักทีเนาะไม่มีโอกาสไหมเนี่ยจะมีโอกาสไหมเนี่ยก็เนี่ยมันจะเป็นหัวใจเลยนะ ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวถ้ามาอยู่จุดนี้เนี่ยมันมีเส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะคะที่แบบทะลุไปยันที่บ้านสีน้ำเงินตรงนั้นนะคะแล้วมันจะผ่านหมู่บ้านเลยที่เรามาจอด ตอนที่หมู่บ้านให้เอ่อ จี พี เอส ให้เราเลี้ยวมาตรงนั้นแหละนะคะ มันแน่ใจว่างงไหม ก็ถ้าถนนเส้นนี้เนี่ยรถวิ่งเมื่อไหร่ได้นะคะน้องแป้งจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขอกลับกันดีกว่าเพราะว่าเย็นแล้วด้วยสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเวอร์ ฝากเป็นกำลังใจ หญิงสาวเกษตรกรคนนี้ด้วยนะครับสู้ๆสู้ๆนะครับ ออกกำลังกาย แล้วมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปในศูนย์รถดูก่อนว่า อุ้ยยังไม่ปิดนะคะ จะไปดูด้วยว่าต้องเช็คอะไรบ้างนะคะ ศูนย์รถเชียงตุง เคยมาประจำอยู่แต่ว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้ถ่าย ตื้อตื้อตื้อ อยากจะเช็ค เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน <laughs>